เรื่องราวเริ่มต้นที่คุกเยาวชนสถานพินิจโชรันนะครับ ที่มาเอดะคุงต้องมาติดอยู่ที่สถานพินิจแห่งนี้เพราะข้อหาฆาตกรรม แต่ว่ามาเอดะคุงก็ไม่ได้ยอมรับนะครับ เพราะว่าเขาปฏิเสธตลอดว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็น หรือว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือในการฆาตกรรมครั้งนี้ แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดเขาเลย และจริงๆแล้วมาเอดะคุงเป็นคนขี้ขลาด เขากลัวสถานที่แบบนี้ที่มีพวกเด็กเกเรพวกยังกี้อยู่มากๆ และห้องขังที่เขาจะได้อยู่นะครับ เป็นห้องขังแห่งโชคชะตา คือห้องขังหมายเลขสี่นั่นเอง สมาชิกคนแรกที่อยู่ในห้องขังอยู่แล้วนะครับ ก็คือโยชิโอกะมาซาฟุมิ ก็ได้เริ่มสัมภาษณ์เลยครับว่าไมเอดะคุงทำอะไรมาถึงได้เข้ามาอยู่คุก แต่ไมเอดะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย โยชิโอกะก็ไม่เชื่อนะครับ แล้วก็ได้ดีดจมูกไมเอดะคุงไปหนึ่งที แล้วก็หาว่าไมเอดะโกหกนะครับ ถ้าไมเอดะไม่ได้ทำอะไรจริงๆทำไมถึงมาติดอยู่ที่คุกเยาวชนสถานพินิจแห่งนี้ล่ะ ไมเอดะคุงเลยเล่าว่าเขาแค่บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์คนถูกฆาตกรรมนะครับ แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคนที่ฆ่าเป็นใคร เขาบังเอิญอยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น จากนั้นสมาชิกคนที่สองก็ปรากฏตัวขึ้น ชื่อของเขาคืออิวาคุระคุง เขาเป็นบุคคลที่มีประวัติค่อนข้างลึกลับ และก็ไม่ค่อยพูดถึงเกี่ยวกับตัวเอง แต่ว่ามีรอยโดนยิงอยู่ที่หลังของเขาด้วย จากนั้นสมาชิกคนสุดท้ายที่เหลือก็ปรากฏตัวออกมา ชื่อของเขาคือยามาโนอิมิซึรุ หรือว่าคนอื่นๆจะชอบเรียกเขาว่านอยแมน ซึ่งสมาชิกคนสุดท้ายนี้หรือว่านอยแมนคุงเนี่ยดูท่าทีเหมือนจะเป็นคนฉลาดมากๆ และนี่ก็คือโฉมหน้าสมาชิกทั้งหมดแห่งห้องขังหมายเลขสี่นะครับ รวมมาเอดะด้วยก็เป็นทั้งหมดสี่คน ในขณะเดียวกันโลกภายนอกก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้น อยู่ๆศพก็ขยับได้ ผู้ที่ตายกลับเคลื่อนไหว รวมถึงผู้ที่โดนชายปริศนากัดเข้า ก็ได้มีพฤติกรรมแปลกๆในการกัดกินคนอื่นต่อ เหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้ได้เริ่มแผ่ขยายเป็นวงกว้างในเมืองต่างๆทั่วประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าพวกเด็กๆที่อยู่ในคุกเยาวชนนี่ไม่มีใครรู้เรื่องภายนอกเลย เพราะว่าทีวีเสีย แล้วก็ไม่เคยได้รู้ข่าวคราวของโลกภายนอก และในตอนนั้นเองจู่ๆสมาชิกของห้องขังหมายเลขแปดก็จ้องสมาชิกห้องขังหมายเลขสี่แบบตาไม่กระพริบ เนื่องจากว่าพวกเขาเคยมีปมขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้ และเหตุการณ์ยิ่งบานปลายมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นด้วยการที่นอยแมน จอมจ้อ พูดเรื่องวิชาการไร้สาระ แล้วก็เปรียบเทียบพวกห้องขังหมายเลขแปดว่าเป็นเหมือนพวกลิง ที่พอฟังภาษามนุษย์ได้เข้าใจนิดหน่อย ทำให้พวกห้องขังหมายเลขแปดไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าอิวาคุระคุงก็ได้ห้ามไว้ และไม่พอใจที่นอยแมนพยายามจะสร้างปัญหา โดยการยั่วยุผู้ห้องขังหมายเลขแปดอีก ในขณะที่พวกห้องขังหมายเลขแปดกำลังปี๊ดแตกแบบสุดๆ แล้วก็กำลังจะพุ่งเข้าใส่ห้องขังหมายเลขสี่เหล่าพวกกาดก็ได้มาห้าม แล้วก็ล็อกตัวเซนดะคุงที่เป็นผู้นำของห้องขังหมายเลขแปดไว้ ถึงแม้โยชิโอกะจะแกล้งพูดขอโทษแบบหน้าใสใจซื่อ แต่จริงๆแล้วเขาถือมีดไว้ที่ข้างหลัง กะว่าถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้น เขาคงจะได้แทงอีกฝ่ายเป็นแน่ มาเอดะเห็นอย่างนั้นถึงกับช็อกไปเลย เรื่องราวก็จบลงที่การที่ทั้งสองห้องขัง ห้องขังหมายเลขสี่กับห้องขังหมายเลขแปดถูกทำโทษให้วิ่งรอบสนามทั้งหมดหนึ่งร้อยรอบ แต่ขณะที่มาเอดะและคนอื่นๆกำลังวิ่งอยู่นั้น ได้มีของบางสิ่งตกลงมาใส่มาเอดะคุง ซึ่งนั่นก็คือหูของมนุษย์ที่หล่นมาจากปากของพวกอีกา ไมเอดะที่ยืนอึ้งอยู่ก็เกือบจะโดนพวกผู้คุมทำโทษเพิ่มอีก แต่ว่าจู่ๆก็มีรถตู้คันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนเสาที่อยู่ภายในคุกเยาวชนแห่งนี้ แล้วก็ได้มีผู้บาดเจ็บเดินลงมาจากรถ ผู้คุมจึงอาสาพาคนที่บาดเจ็บไปส่งห้องพยาบาล และให้พวกนักโทษเยาวชนที่เหลืออีกแปดคนนี้ช่วยกันยกรถเคลื่อนออกมาจากจุดที่ชน ในขณะที่ผู้คุมกำลังพาผู้บาดเจ็บไปห้องพยาบาล ความขัดแย้งระหว่างห้องขังหมายเลขแปดกับหมายเลขสี่ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ไมเอดะที่กำลังจะโดนเล่นก็ได้บังเอิญไปเห็นใครบางคนที่กำลังบาดเจ็บอยู่ในรถ และพร้อมกันนั้น ผู้คุมที่กำลังจะพาผู้ที่บาดเจ็บไปห้องพยาบาล กลับโดนผู้บาดเจ็บคนนั้นฆ่าตายแล้วก็กัดกิน แล้วเหตุนี้เองเป็นสัญญาณบ่งบอกให้สมาชิกทุกคนที่อยู่ห้องขังหมายเลขสี่สัมผัสถึงรางร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ แล้วตอนนี้ที่คุกเยาวชนสถานพินิจโชรันแห่งนี้ มีเยาวชนอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน แล้วก็ผู้คุม ยี่สิบ คน ทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ตอนนี้ได้ตายไปแล้วหนึ่งคน เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนเท่านั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ